สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้เป็น Random Shot นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า จิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างบางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเรามาเช็คพลังงานก่อนเลยนะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นอย่างไรนะคะ อืม เหมือนกับตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเองน่ะใช้เวลาส่วนใหญ่นะคะ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับภาระหน้าที่ที่แบบว่าต้องดูแลอะ มีบางว่าบางคนก็คือตอนนี้คือดูแล คุณพ่อคุณแม่ ดูแลคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องให้เวลากับท่านน่ะนะคะ แล้วก็เหมือนกับบางคนน่ะเลือกที่จะออกจากงานน่ะ แล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดอะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนคุณแบบปล่อยอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างอะ ให้หลุดมือคุณไปอะ แล้วก็คือกลับไปนะคะ อยู่ที่บ้านกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง กลับไปอยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้เนาะ เหมือนคุณเองแบบเข้าใจสัจธรรมของชีวิตแล้วอะค่ะ นะว่าเออทุกๆอย่างมันก็หมุนวนเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะ ชีวิตของเรามันไม่มีความแน่นอนนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนคุณเองก็คือเป็นคนที่ทุกอย่างในชีวิตอะมาถึงในจุดที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอะ อืม แล้วตอนนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณพอแล้วนะคะ คุณพอแล้วกับชีวิตอันแสนวุ่นวาย อยากจะไปอยู่แบบสงบสงบอะไรแบบนี้เนาะ คือบางคนน่ะเป็นโมเมนต์แบบนี้เลยนะ แล้วเนี่ยเหมือนกับคุณน่ะคิดมานานแล้วด้วยนะคะ วางแผนมานานแล้ว เออ เหมือนกับอยากจะเปลี่ยนแปลงมานานแล้ว แต่ว่าบางทีมันก็ยังไม่ได้จังหวะเวลานะคะ แต่ทีนี้น่ะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในครอบครัวบางสิ่งบางอย่างแหละ คุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่ะ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนละ ก็จำเป็นต้องปล่อยละนะคะ ก็เลยได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เบียร์มองว่าเป็นแบบนี้ บางคนอาจจะเสียเงินก้อนนะคะ ไปกับบางสิ่งบางอย่าง โดยที่คุณเองน่ะ ไม่อยากที่จะแบบเสียไปอะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ คุณก็จำเป็นต้องปล่อยเงินก้อนนั้นไปเหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ค่ะ นะ ในเงินก้อนนี้น่ะ เป็นเงินที่คุณเองเหมือนกับว่าเก็บเอาไว้ วางแผนเอาไว้ว่าจะนำไปใช้อะไรนะคะ บางคนอาจจะนำไปขยับขยายธุรกิจ หรืออาจจะกระ อาจ อาจจะเตรียมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะซื้อบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองอะไรแบบนี้เนาะ แต่มันก็เหมือนกับว่ามีเหตุจำเป็นอะเข้ามาทำให้จะต้องใช้เงินในก้อนนี้ไป อ่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่พลังงานตรงเนี้ย บีก็มองว่า ถ้าถามว่ามันเป็นความสุขกายมันสบายใจไหม จริงๆแล้วมันก็เป็นความสุขกายสบายใจของคุณนะ เพราะคุณเองตัดสินใจดีแล้วจริงๆนะคะ เรามาดูซิว่าจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ กำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา อืม อะไรก็ตามในตอนนี้นะคะ ที่คุณคิด แล้วคุณตั้งใจ แล้วคุณต้องการที่จะทำ คุณสามารถที่จะทำได้สำเร็จ แล้วคุณจะขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นอะ เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ มีการเดินออกจากที่เก่าไปสู่ที่ใหม่อะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว บีอยากจะบอกว่าในสิ่งที่คุณไปในตอนนี้นะ ถ้าใครมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บีพูดไปนะ เป็นพลังงานของคุณเนี่ยค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ แล้วตัวของคุณเองนะ ก็จะได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความฝันของคุณที่คุณต้องการจะทำมานานแล้วนะคะ มันก็ถึงเวลาเราจริงๆค่ะ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณได้ เรียนรู้แล้วก็จัดการ ตอนนี้เหมือนคุณเองกำลังคิดแล้วว่าจะทำอะไรดี อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาแบบไหนก่อนดีนะ หรือจะยังไงดีนะ อะไรแบบนี้ค่ะ กำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณาว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วตอนนี้ค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณน่ะ ก็กำลังดึงดูดความสำเร็จเข้ามา กำลังดึงดูดตัวเลือกทางเลือกเข้ามา กำลังดึงดูด เอ่อ สิ่งดีๆอะค่ะ ที่จะเข้ามาแล้วทำให้การเปลี่ยนแปลงในครั้งใน ในชีวิตของคุณน่ะ สำเร็จนะคะ ได้ เร็วมากขึ้น แต่อะไรก็ตามที่คุณกังวลอยู่ในใจ บีอยากจะบอกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกว่าคุณจะสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยมือของคุณเองนะคะ เพราะจิตใต้สำนึกตอนนี้คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มัน มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณน่ะ ต้องการน่ะ ถ้าคุณต้องการงานที่มันจะสร้างรายได้และสร้างความมั่นคง แล้วคุณสามารถที่จะอยู่ดูแลคนที่บ้านได้ คุณจะได้สิ่งนั้น ถ้าคุณต้องการเงินที่จะเข้ามาแล้วใช้จ่ายนะคะ ได้ราบรื่น คุณก็มีโอกาสที่จะได้ เพราะว่ามันก็มาจากงานที่คุณน่ะนะคะ ตั้งใจที่จะทำ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณน่ะดึงดูดมาคือความสำเร็จ การงาน การเงินนะคะ สิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณน่ะมันราบรื่นมากขึ้น ตอนนี้คือจิตใต้สำนึกดึงดูดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ในเรื่องของความรักอะไม่ค่อยเด่นนะ ในจิตใต้สำนึกอะค่ะ แต่ตอนนี้เด่นก็คือเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสิ่งสิ่งต่างๆเลยค่ะ ที่จะเข้ามาแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่านี่แหละมันคือชีวิต นี่แหละมันคือสิ่งที่คุณสบายใจนะคะ เมื่อคุณเห็นคนที่บ้านมีความสุข เมื่อคุณเห็นทุกคนเนี่ยค่ะ ที่แบบที่คุณแบบห่วงใยอะนะคะ อืม ทุกคนแบบอยู่ดีกินดี ตัวของคุณเองก็มีความรู้สึกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คือตอนนี้นะต้องบอกว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยค่ะ มีแต่เรื่องของครอบครัว มีแต่เรื่องของความสบายใจนะคะ การเป็นอยู่ของคนในครอบครัวของคุณจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ จิตใต้สำนึกบอกเลยว่าคุณสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลย ถ้าเซนส์ของคุณบอกว่าทางนี้แหละคือสิ่งที่ใช่ เพราะการที่คุณมีพลังงานแบบนี้ขึ้นมา คุณเองก็คิดมานานแล้ว คุณเองก็วางแผนมานานแล้ว แล้วคุณก็มีความพร้อมนะคะ ที่จะทำ ที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วจิตใต้สำนึกจึงดึงดูด การงานที่มั่นคงมากขึ้น การเงินที่มั่งคั่งมากขึ้นนะคะ ความราบรื่นในการใช้ชีวิต อืม ไม่ว่ายังไงก็ตามอะ ในตอนนี้คือไพ่บอกเลยว่าทุกๆอย่างนะคะ มันจะเป็นไปในสิ่งที่คุณน่ะมุ่งหวังแล้วก็คาดหวัง โดยเฉพาะการที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางในครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะนะ ถ้าหากว่าคุณนะคะ มุ่งหวังเรื่องของความรักว่าคุณต้องการจะเจอคู่ชีวิต คุณต้องการที่จะเจอคนที่ อ่า ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่า คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอ เพราะจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ ดึงดูดนะคะ ความรักแบบนี้เข้ามา แต่ตอนนี้เนาะ สิ่งที่แบบว่าดึงดูดเข้ามาแบบเด่นๆมากๆเลยคือเรื่องของการงานการเงินตอนนี้คุณต้องการความมั่งคั่งมั่นคงกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ความรักสำหรับคุณคือเรื่องรองไปแล้วในตอนนี้นะคะ ตอนนี้คือชีวิตความเป็นอยู่ คือสิ่งที่คุณกำลัง manifest มันเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ การงานการเงินของคุณก็จะเป็นขั้นบันไดค่ะ แล้วมันก็จะมีฐานที่แข็งแกร่งด้วย เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณจงมีความเชื่อมั่นและความศรัทธานะคะ ในความเป็นตัวของคุณ แล้วในสิ่งที่คุณตั้งใจเลือกในตอนนี้ แล้วสิ่งที่คุณมุ่งหวังแล้วก็ปรารถนา ทุกๆอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันสูญเสียไป ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ตัวของคุณเองนะคะ เรียกว่า เข้ามาเป็นความผิดหวังเนาะ อะไรก็ตามอะค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เคลียร์พลังงานตรงนี้ออกไปเลย เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามา คือความสำเร็จ คือความสุขสบายที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ละค่ะ จะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณ แต่ว่าเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม สิ่งต่างๆค่ะที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาคือรักดีๆ การงานดีๆ การเงินดีๆ การเปลี่ยนแปลงที่ มันจะเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ นี่คือสิ่งที่จิตใต้สำนึกของคุณดึงดูดนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะทุกๆอย่างค่ะ จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณนะตั้งใจจริงๆ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรที่ จะทำให้คุณน่ะ อ่อนแอ บีมองว่าเป็นความอ่อนแอนะ เพราะว่าบางครั้งอะการที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนาะ บางทีใจของคุณเนี่ยค่ะ มันอาจจะมีความอ่อนแอ บางครั้งการที่คุณแบบมุ่งหวังให้คนในครอบครัวอยู่แบบสุขสบายนะคะ แต่จิตใจของคุณน่ะอาจจะอ่อนแอตรงที่บางครั้งคุณก็แบกรับภาระมากจนเกินไปนะ บางทีอาจจะกดดันมากจนเกินไปทำให้จิตใจของตัวเองอะค่ะ มันอ่อนแอก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำใจสบายๆค่ะ แล้วทุกๆอย่างที่คุณดึงดูดเข้ามา มันจะค่อยๆนะคะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเรื่อยๆ เพราะบีมองว่าสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาคือการงานที่คุณกำลังที่จะทำเนี่ยค่ะ มันจะมีความมั่นคงมากขึ้นแน่ๆ แล้วการเงินจะตามมา ส่วนความรักอะ คุณเองอะไม่ค่อยโฟกัสแล้วนะในตอนเนี้ย จะมาก็มา จะมีก็มีไม่เป็นไร แต่ณตอนนี้ขอครอบครัวของคุณเนี่ยค่ะ อยู่กันแบบสุขสบายก็พอนะคะ ขอความสบายใจเกิดขึ้นก็พอ คือคลิปนี้นะคะ บีบอกได้เลยว่าเป็นคลิปที่ คุณแทบจะไม่มองเรื่องของความรักเลยอะ หรือคุณอาจจะเจอกับความรักที่มันหลอกลวงมาตลอดก็ได้นะคะ คุณก็เลยไม่ต้องการแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอิ่มในเรื่องของความรักแล้วนะคะ อ่า มาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดค่ะ คนที่เกิดวันที่เจ็ดนะคะ หรือคนที่เกิดราศีตุลค่ะ คนที่เกิดวันที่หนึ่งนะคะ หรือคนที่เกิดราศีเมษค่ะ อ่า คนที่เกิดราศีมังกร หรือคนที่เกิดวันที่สิบนะคะ คนที่เกิดวันที่สาม หรือคนที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ บีก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาพบเจอในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ สิ่งดีๆนะคะ ที่จิตใต้สำนึกของคุณนะคะกำลังดึงดูดในตอนนี้ขอให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่คุณ ตั้งใจกันเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเร็วหรือว่าช้านะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ